บ้านสั่งสร้างและผ่อนตรงกับโครงการ ผ่อนได้นานถึง สามสิบ ปี K Phat Home อำเภอเมืองลำปาง ทหาร ตำรวจ ขายของออนไลน์ ทำงานต่างประเทศ พ่อค้าแม่ค้า ไม่มีสลิปเงินเดือน ติดเครดิตบูโร สามารถกู้ได้ บ้านสวยทันสมัย สไตล์มินิมอลมูจิ เหลือเพียง สาม หลังเท่านั้น เนื้อที่ ห้าสิบสามจุดสี่ ถึง หกสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน จองบ้านวันนี้รับฟรีค่าโอน ฟรีปั๊มน้ำ แทงน้ำ ฟรีระบบกำจัดปลวก ฟรีปูหญ้าจัดสวน ฟรีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ฟรีมุ้งลวดทั้งหลัง เดินทางสะดวกห่างถนนใหญ่ ห้าร้อย เมตร พิกัด ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองลำปาง ตรงข้าม Global House ลำปาง ลูกค้าสามารถเข้าชมบ้านได้ทุกวัน โดยนัดหมายล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่